มาถึงช่วงนี้มีข่าวแจ้งให้ทราบนะครับเอาเรื่องที่จะเกิดขึ้นตีห้าของวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับปตท.แล้วก็บางจากเขาจะขึ้น
ครับ
ราคาน้ำมันนะฮะ เบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์จะปรับขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะฮะสี่สิบสตางค์ต่อลิตร อี แปดสิบห้า ขึ้นยี่สิบสตางค์ต่อลิตรดีเซลเหมือนเดิมนะครับมีผลตีห้าของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะทำให้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่สามสิบเก้าบาทสี่สิบสามสตางค์ต่อลิตรนะฮะโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดอยู่ที่สามสิบหกบาทเก้าสิบแปดสตางค์ต่อลิตรนะฮะ อี ยี่สิบ สามสิบสี่บาท สี่สิบแปดสตางค์ต่อลิตร อี แปดสิบห้า ยี่สิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์ต่อลิตรนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าใครขับรถอยู่บนถนนก็เลี้ยวฟุบเข้าปั๊มได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการไฟฟ้านครหลวงนะครับจำเป็นที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับสายป้อนไฟฟ้าแรงสูงนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาระบบแล้วก็บำรุงรักษาระบบการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพนะครับฉะนั้นก็จะทำให้ต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวในบางพื้นที่เนี่ยนะฮะทั้งหมดห้าวันด้วยกันนะครับบางพื้นที่นะฮะไล่ไปเลยนะครับสี่เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้
ครับ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะฮะตั้งแต่คลองรางตันถึงแยกประชาอุทิศเจ็ดสิบหก ถนนเลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกนะฮะนี่จุดหนึ่งนะครับของวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันศุกร์ไม่มีอะไรนะฮะวันเสาร์ เสาร์หกเมษายนนะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนเช้านะฮะจนถึง บ่ายสามโมงครึ่ง ตั้งแต่ปากซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบเก้าถึงปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบสามที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับซอยโชคชัยสี่ตั้งแต่แฟลตตำรวจโชคชัยถึงซอยเจ็ดถนนลาดพร้าวนะครับวันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนนะครับแปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งตั้งแต่ปากซอยเจริญกรุงหนึ่งร้อยเจ็ดถึงซอยเจริญกรุงหนึ่งร้อยเจ็ดแยกเจ็ดถนนเจริญกรุงนะครับแล้วก็ซอยโชคชัยสี่ตั้งแต่ซอยสิบสี่ถึงซอยยี่สิบสองถนนลาดพร้าวนะครับวันจันทร์ที่แปดเมษายนนะครับแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะฮะจุดที่ต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับก็ตั้งแต่คลองรางโพถึงสามแยกวัดจันทร์แก้วเพชรที่ถนนวัดจันทร์แก้วเพชรนะครับซอยวัดคลองสวนตั้งแต่ปากซอยจนถึงปากซอยคลองสวนบ้านล่างนะฮะที่ถนนรพชนะครับ
ครับ
ตลาดบางกะปิซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะฮะถนนลาดพร้าวแล้วก็อีกวันหนึ่งนะฮะวันอังคารที่เก้าเมษายนนะครับแปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง ซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แยกสิบสี่ที่ถนนลาดพร้าวนะครับฉะนั้นผู้ใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟจากสายป้อนไฟฟ้าแรงสูงตามถนนซอยแล้วก็ที่แจ้งมาข้างต้นจะไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะฮะตามวันและเวลาที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามได้ที่การไฟฟ้านครหลวงทุกเขตหรือโทรไปที่ call center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
ครับ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ มีบ้านคุณกนกกับบ้านคุณบรรจงไหม
ไม่ ไม่มีเลยไม่มีบ้านผมเลยสุดยอดเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่โดนเลย
เลอ
เฉียวไปเฉียวมาเนี่ยฮะ
โอ้โห
นี่ฮะแฟลตตำรวจโชคชัยถึงซอยเจ็ดลาดพร้าวโอ้ไม่โดนนี่นะครับแล้วก็โชคชัยสี่ตั้งแต่ซอยสิบสี่ถึงซอยยี่สิบสองถนนลาดพร้าวไม่โดน
ไม่โดนเลยเหรอ
ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสามก็ไม่โดนโอ้โห
อือหือ
สุดยอดเลย
บรรจงโดนไหม
ลาดพร้าวหกสิบสี่อ่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
บรรจงโดนไหม
บรรจงโดนไหม
ผมอยู่ต่างจังหวัดอันนี้นครหลวงใช่ไหมผมอยู่สมุทรปราการ
เลย อ๋ออ๋อใช่
ไม่